สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมนะฮะมะยุสคาในช่องรถเก๋งมือ2 by มะยุสคานะครับ วันนี้นะมีรถเข้ามาใหม่นะครับ นี่ด้านหน้าผมนี่เลย เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ เป็นรถปี 2012 กับเจ้าตัว Toyota Vios 1.5G นะฮะปี 12 ราคาหน้าครบนะฮะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะครับนะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเป็นรุ่นที่น่าใช้มากนะ น่าใช้มากรุ่นนี้ถึกทนมากแล้วประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาเจ้าตัว Toyota Vios นะครับตัวท็อปสุดนะติดต่อมาได้เลยนะครับคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับมาอิสคาเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Vios คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่องรถเก๋งมือ2 by มายุสคานะฮะฝากช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ อ่ะอันนี้มาดูเลยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นฮาโลเจนแบบนี้นะครับโคมไฟใสๆเลยนะครับ นี่นะฮะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย กระจังหน้านะครับ กับตัวกันชนหน้าเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับป้ายทะเบียนสวยนะคันนี้3ขอไข่จอจาน 4024 กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นรถสีบรอนซ์รถเดิมๆนะครับมือเดียวไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับ คันนี้นะครับก็จะได้เป็นยางไซส์ 19555 R15 นะครับ นี่เลยเป็น ยางปี 2020 นะฮะ นี่เป็นล้อแม็ก4รูร้อยนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ4อลลอยเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 VVTi นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ตัวรถบางๆเลย นะเบ้าเปิดสวยๆนะครับ นี้นะฮะครบเครื่องเลยไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะฮะลูกค้าขับ คือมาออกจากไฟแนนซ์ซื้อสดนะครับ ก็สามารถขับ ไปได้เลยนะครับแผงประตูนะครับ ได้ไฟฟ้าหมดเลยนะ นี่นะฮะเบาะหนังสีเบจนะครับ ตัวรถเดิมๆเลย รถไม่มีขยับนะครับ นี่นะครับพวงมาลัย จะได้เป็นแบบวงกลมท้ายตัดนะครับ สวยเลยนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้นะครับนะเครื่องเสียงเดิมแท้โรงงานนะ CD MP3 ตัวนี้ยังไม่มีบลูทูธแต่เขามี AUX มาให้นะครับ นี่เลยมีที่วางแก้วมาให้ด้วย กระจกพับปรับไฟฟ้า คือภายในสะอาดมากลูกค้านะครับผมนะ มาดูด้านหลังกันนะครับ เนี่ยด้านหลังโหแทบแบบ เบาะแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ สวยๆนะนี่นะครับ สาววัยทำงานนักศึกษานะครับ หรือว่า แม่บ้านนะครับนะสามารถ ขับสบายๆเลยประหยัดน้ำมันนะฮะ นี่นะครับ สวยๆ มาดูด้านหลังกันนะครับ นะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะที่เบอร์ 0843848404 นะครับ <coughs> ไฟท้ายของเขาจะเป็นไฟท้ายแบบนี้เลย 3 ชั้น โลโก้อยู่ต่างๆอยู่ครบ เนี่ยด้านหลังกว้างนะ กว้างมากเลยคันนี้นะครับเม็ดอาร์ตอะไรเดิมๆเลยนะครับ นี่นะฮะเม็ดอาร์ตเดิมๆนะกระจกก็เป็นกระจกเดิมน็อตไม่มีขยับลูกค้า นี่นะฮะ น่าสนใจนะคันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะครับ 7 ปี นะใครจะผ่อน ถูกกว่านี้นะครับก็ดาวมานะครับนะสวยน่าสนใจคันนี้นะครับราคาเพียง 325,000 บาท นะครับเครดิตดีฟรีดาวได้เลย ไปดูห้องเครื่องกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับในส่วนตัวห้องเครื่อง นี่เลยโอ้ยน็อตไม่มีขยับด้วยลูกค้า นี่นะฮะ น็อตด้านในเดิมๆโอ้สีเดิมนะครับเม็ดอาร์ตแบบ จัดเลยแล้วก็ยางนะครับแท่นเครื่องสภาพคลิปมากนะฮะ มาร์กโรงงานยังเหลือลูกค้ารถปี 12 นะครับ นี่ตัวเครื่องยนต์เบนซิน VVTi นะครับผม แบตเตอรี่ใหม่ สวยๆเลยนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นฝาโปร่งแท้เดิมโรงงานนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบเลย เดี๋ยวไปดูเพจหน่อย นี่นะครับเพจก็จะเป็น รถนะครับเดือนมกราปี 2012 นี่นะฮะ สวยๆนะครับก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Vios นะครับ 1.5G คันนี้นะฮะไว้เป็นตัวเลือกนะครับกับลูกค้าที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะฮะผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับตัวสภาพแล้วก็ตัวรถนะฮะสมรรถนะของเขานะครับถึกทนแน่นอนนะครับก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Toyota Vios 1.5G เกียร์ออโต้ปี 12 คันนี้นะฮะราคาเพียง 325,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีออกรถ0 บาทได้เลยนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 สำหรับวันนี้ผมมะยุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ